งานวันนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะฮะแล้วก็เป็นงานที่ได้รับการตอบรับอย่างดีเราคาดหวังว่าคนที่จะลงทะเบียนในงานนี้เนี่ยมีแค่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ คนแต่ว่าวันนี้เนี่ย คนลงทะเบียนมาเป็นร้อยๆนะฮะแสดงให้เห็นถึงความสนใจในขณะเดียวกันเนี่ยการจัดงานในวันนี้ก็ทำให้สังคมผู้คนประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งมุสลิมได้รับความรู้ได้รับข้อมูลมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนฮาลาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการเติบโตของฮาลาลไทยนะเรื่องเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่า มุสลิมสามารถที่จะใช้ข้อมูลเหล่านี้เพื่อที่จะอธิบายให้กับคนต่างศาสนิก ได้เข้าใจว่าวันนี้ชุมชนมุสลิมในประเทศไทยคือขุมทรัพย์ ฮาลาลไทยคือทรัพย์อันมีค่าของประเทศไทยที่จะทำให้ประเทศไทยเติบใหญ่และเติบโตต่อไปอย่างยั่งยืนในทางเศรษฐกิจ
ในมุมมองของการท่องเที่ยวนะคะ ถ้าเกิดจะจัดว่าในส่วนของการท่องเที่ยวเนี่ยเราจะบอกว่าเป็นอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมภาคบริการที่นอกจากก่อให้เกิดรายได้แล้ว ยังก่อให้เกิดกิจกรรมอื่นๆอีกที่ตามมาอีกมากมายนะคะ แต่หลักใหญ่ค่ะ เศรษฐกิจเหล่านี้ค่ะจะต้องอยู่บนพื้นฐานของชุมชน ชุมชนต้องได้ประโยชน์จากการพัฒนาการท่องเที่ยวนี้นะคะ เราพื้นฐานของชุมชนจะต้องทำอะไรบ้าง ในส่วนของชุมชนที่จะต้องดูก็คือเราต้องดูอัตลักษณ์ของพื้นที่เพื่ออะไรคะ เพื่อเอารากตัวนี้แหละค่ะ เอาออกมาขายให้เห็นเป็นสินค้า เพราะวันนี้นะคะจากการพัฒนาการท่องเที่ยวจากเดิมมาเนี่ยทุกคนมุ่งเน้นแต่กายภาพ วันนี้เราเริ่มพัฒนาลงไปในเรื่องของอัตลักษณ์ของพื้นที่ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรุงเทพมหานครที่มีลักษณะเป็นพหุวัฒนธรรม หลากหลายเชื้อชาติที่อยู่กันในพื้นที่นี้
เวลามุสลิมออกไปเดินทางท่องเที่ยว นะครับสิ่งที่เขาต้องการอย่างมากเลยอันดับหนึ่งเลยก็คือเรื่องอาหารการกิน นะฮะหลังจากนั้นเขาก็สนใจไปในเรื่องอื่นการท่องเที่ยวสอดคล้องกับวิถีชีวิตเขาไหมเรื่องของการแพทย์ นะครับบริการที่ได้มานั้นมีสิ่งที่ปนเปื้อนหรือไม่ นะครับเรื่องของการขนส่งเรื่องอะไรต่ออะไรเนี่ยนะ ในเรื่องของการท่องเที่ยวนั้นปรากฏว่ามันเติบโตมากเพราะว่ามันมีส่วนที่เกี่ยวข้องหลายเรื่อง นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบริการการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของร้านอาหารเรื่องของโรงแรม นะฮะหรือแม้กระทั่งเรื่องของการเดินทางนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของฮาลาลการท่องเที่ยวเนี่ยมันเติบโตเร็วนะเดี๋ยวนี้ประเทศที่ไม่ใช่มุสลิมเนี่ยก็หันมาสนใจเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดนั้นเนี่ยปรากฏว่า นักท่องเที่ยวที่เข้ามาที่เป็นมุสลิมเขาสบายใจเรามีเรื่องของฮาลาลรูทเรื่องของแพลตฟอร์มฮาลาลเพื่อที่จะทำให้นักท่องเที่ยวที่เข้ามานั้นสามารถที่จะเลือกร้านอาหารเลือกเส้นทางเดินเลือกเยี่ยมชุมชนมุสลิมเรียกดูเรื่องของวิถีวัฒนธรรม ของมุสลิมในประเทศไทยเพราะนั้นเนี่ยเรื่องพวกนี้เนี่ยมันจะเข้ามามีส่วนส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวฮาลาลโตเร็วครับก็อยากจะให้พวกเราเนี่ยช่วยกันสนับสนุน
วันนี้เป็นอีกโอกาสหนึ่งนะฮะที่ทางศูนย์วัฒนธรรมและการเรียนรู้อิสลามของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามประเทศไทยเนี่ย เราได้มีโอกาสทำกิจกรรมร่วมกับทางสถาบันเอเชียศึกษา วันนี้เป็นเป็นภารกิจที่ผมเองค่อนข้างภูมิใจมากเพราะเป็นเรื่องการนำเสนอวิถีชีวิตและชุมชนมุสลิมที่ไปที่มาของสังคมมุสลิม การคงอยู่และการมีการใช้ชีวิตของมุสลิมในเมืองไทยเนี่ยเป็นบทหนึ่งซึ่งทางศูนย์วัฒนธรรมและการเรียนรู้อิสลามของเราเนี่ยถือเป็นหลักว่าเราอยากที่จะเอาความเป็นอยู่ของมุสลิมเนี่ยเผยแพร่ให้ สังคมโลกได้รับรู้ว่ามุสลิมอยู่กับเมืองไทยมานาน เราอยู่ในฐานะเจ้าของประเทศไม่ใช่ผู้อาศัย วันนี้เป็นส่วนเดียวและส่วนเล็กๆเท่านั้นเองที่ได้มีโอกาสนำเสนอนะแต่ว่า เมื่อดูผลตอบรับจากพี่น้องผู้ที่ให้การสนับสนุนในวันนี้แล้ว เรายินดีครับอินชาอัลลอฮ์ครับเราจะจัดข้อมูลข่าวสารอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆอินชาอัลลอฮ์ครับ
วันนี้นะคะเป็นอีกมุมมองหนึ่งที่เราเห็นในเรื่องของมรดกวัฒนธรรม ทุกคนจะมองแต่วัฒนธรรมที่จับต้องได้ จะขายในเชิงของโบราณสถานโบราณวัตถุ แต่เราลืมอัตลักษณ์ที่จับต้องไม่ได้ วิถีความเชื่อและสิ่งสำคัญเหนือสิ่งอื่นใดค่ะ อาหารของเราเนี่ยค่ะมีมนต์เสน่ห์มาก ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติไหน ก็อยากชิมอยากได้ลิ้มลอง และอยากฝากเชิญชวนว่าทุกฝ่ายลองมาชิมสิคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารฮาลาลที่สำคัญและสร้างเศรษฐกิจกระตุ้นให้คนในพื้นถิ่นออกมาใช้จับจ่ายใช้สอยด้วยค่ะ
ประเทศไทยมีโอกาสสูงมากนะครับในการที่จะพัฒนาศักยภาพทางด้านการท่องเที่ยวฮาลาลไม่ใช่เฉพาะสำหรับพี่น้องมุสลิมไทยหรือว่าพี่น้องมุสลิมที่มาจาก ต่างประเทศมาเยี่ยมประเทศไทยรวมถึงคนที่ไม่ใช่มุสลิมนะครับนะวันนี้เนี่ยคนที่ไม่ใช่มุสลิมเขาสนใจที่จะเข้ามาดูเรื่องของการท่องเที่ยวฮาลาลในประเทศไทยนะก็อยากจะให้พวกเราช่วยกันสนับสนุนครับ
ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกฝ่ายทีมฮาลาลไลฟ์ ศูนย์วัฒนธรรมและการเรียนรู้อิสลามมูลนิธิศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะตลอดรวมทุกองค์กร นะครับที่เข้ามามีส่วน ในการจัดงานและทำให้งานวันนี้ประสบความสำเร็จขอบคุณมากครับ